เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ดร.ซัน ณรามิล วิชณุชัน คุ้มรักษ์ ผู้บริหาร มหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่น ผู้ผลิตภาพยนตร์นาคีทวีภพ ละครบุพเพนาคราช ร่วมแบ่งปันความสุขแจกอาหาร ขนม น้ำ จำนวน 500 ชุด ตามนโยบายของรัฐบาลที่ไม่เล่นน้ำสาดกัน แต่แบ่งปันความสุข ให้กับ พี่น้องประชาชนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมา ณ บริเวณ ถนนรัชดาภิเษก ตัดถนนลาดพร้าว ใกล้กับโรงแรมสวนลุมไนท์บาซ่า โครงการนี้ได้รับความ นิยมชมชอบจากผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมาก
ครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทมหามงคลฟิล์มนะครับ Production Studio นะครับที่สี่แยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ เรามาแจกทำบุญแจกอาหารแจกเครื่องดื่มกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามี อาหารจำนวน 500 ชุดนะครับ แล้วก็มีน้องเกรซนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ มาช่วยกันแจกอาหารกันที่แยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ ก็เนื่องจากปีนี้เราไม่ได้ทำ ไม่ได้เล่นสงกรานต์กันก็เลยมาแจกของกันในช่วงปีใหม่นะครับสงกรานต์ไทยก็ขอให้ทุกท่านนะครับปลอดโควิดนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆด้วยครับ
Shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
Baby.